อดิศักดิ์
Your opinion on Adisak performance?
Yeah, he's high level experienced operator. If you watch his runs, we have to do better seeing his intelligent runs.
ก็ต้องบอกว่า จริงๆก็ดีใจที่ได้น้องมานะครับ คือด้วยประสบการณ์ที่มีนะครับโดยเฉพาะยิ่งจังหวะการวิ่งนะครับ ซึ่งทีมตอนนี้ต้องปรับกลายว่าทีมต้องปรับให้เข้ากับจังหวะการเล่นของอดิศักดิ์
He's a very good player.
เป็นผู้เล่นที่ดีมากครับ
Tonight, there was many times Adisak was pressing for him and another player that wasn't pressing.
กลายว่าคือวันนี้คือเจ้าตัวพยายามทุ่มเทเต็มที่ไล่กดดันบางทีไล่เผื่อคนอื่นด้วยซ้ำไป
Sometimes he was doing two people's jobs because somebody wasn't pressing.
นะมันกลายเป็นว่า วันนี้ต้องมาทำหน้าที่เหมือนเสมือนทำหน้าที่แทนคนอื่นไปด้วยครับ
And he's experienced and he shows his movement is good.
แล้วก็ ด้วยประสบการณ์ที่มีนะครับ โชว์การเคลื่อนที่นะครับ สร้างอันตรายให้คู่ต่อสู้ได้แม้กระทั่งไม่ได้ครองบอล
So I am really pleased with him. He's a very good signing.
ก็ดีใจมากครับถือเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดสำหรับเขาในปีนี้เหมือนกัน
เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนว่า ทีมยังไม่ยอมรับอดิศักดิ์หรือเปล่า เหมือนเขาเล่นโดดเดี่ยวมากเลย
Some fan might say team didn't accept Adisak yet or Adisak can't adapt himself to the team, something like that.
Accept him.
You feel like
Of course, it takes some time to get used to the system.
ก็มันต้องใช้เวลาปรับตัวครับนั่นแน่นอนครับทุกคน
But also, we have to. I can tell you from a experienced coach level, Adisak is a higher level than all our strikers in his movement and his runs, but our players need to see that.
ก็ในมุมมองของเขานะครับในมุมมองเขาที่เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์มายาวนานเนี่ยเขาบอก คือเนี่ยครับคือศูนย์หน้าที่มีทั้งประสบการณ์มีความฉลาด คือจริงๆอ่ะในทีมอย่างที่บอกว่ามันกลายเป็นในทีมเราต้องปรับการเล่นให้เข้ากับเขาเพราะการเคลื่อนที่ของเขาบางทีเราไม่คุ้นเคยกับการเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับเราไม่มีผู้เล่นที่แบบวิ่ง ทำทางหรือว่าวิ่งดึงกองหลังฉีกกองหลังนั้นจริงๆทีมเนี่ยแหละครับต้องปรับให้เข้ากับเขา
เพราะเท่าที่ดูคือเราอยู่หลังสนามเนาะเขาวิ่งฟรีหลายรอบแล้ววิ่งฟรี
I see the same like he run when without the ball he run and nothing, no ball comes.
Yeah, sometimes in the first half, Adisak made 4 or 5 very good runs, and we took an extra touch in midfield, like with one touch and second touch pass, and then we took the third touch and the fourth touch, and his run is dead because he's already made the run.
ก็คืออย่างที่บอกครับคือทีมเนี่ยยังปรับเข้ากับจังหวะของเขาไม่ได้คือถ้าเราเล่นเร็วกว่านั้นหมายถึงว่า1-2จังหวะออกเนี่ยคือจังหวะวิ่งกับจังหวะออกบอลจะพอดีกันแต่พอเราไปดึงจังหวะ1-2ไม่ออก3ปุ๊บมันเลยไปแล้วน้องมันวิ่งออกไปแล้วมันเลยทำให้หลายๆครั้งวิ่งไปแล้วตัวเปล่าแต่ว่าในมุมมองของเขาเนี่ย
When we Spoke to the players at half time about seeing that run a little bit earlier and playing the ball.
คือ พักครึ่งเขาก็บอกผู้เล่นนะครับบอกว่าเอ้ยเนี่ยดูจังหวะวิ่งตรงนี้ให้ดีนะครับคือเราไปคุ้นกับการที่บางทีฝากให้เจ้าสิโรจน์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่เคยเห็นผู้เล่นที่มีจังหวะวิ่งดีๆแบบนี้
It will get better.
ก็เดี๋ยวดีขึ้นครับดีขึ้นแน่นอนครับ
But in terms of all our strikers, he's the most experienced.
งั้นถ้าพูดถึงในเฉพาะกองหน้าอย่างเดียวนะนี่คือผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดละ
And in training, he's the best finisher.
แล้วเวลาที่ซ้อมในพอยิ่งช่วงยิงประตูเนี่ยคือทำได้ดีที่สุดเลยครับ
So it makes sense for him to keep playing.
ตอนที่บอกครับคือก็คงได้ยืนตำแหน่งตัวจริงครับต่อเนื่องแน่นอนครับ
And he presses and he fights.
ครับอย่างที่บอกครับคือไม่ว่าจะเป็นการไล่จิตใจที่เป็นนักสู้คือมีครบทุกอย่าง
So, yeah, in my opinion, he'll scored one, but I think for me, he'll score 6 or 7 more still.
ก็ ถึงตอนนี้เพิ่งยิงแค่ลูกเดียวเขาเชื่อว่า 6-7 ลูกน่าจะมีครับในอีก 8-9 เกมที่เหลือเนี่ย ครับประมาณนั้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้น ศูนย์หน้าที่เป็นต่างชาติเนี่ยน่าจะมีปัญหาใช่ไหม
So our problem
Problem นะ Foreign striker.
Yeah.
เรายอมรับว่าก็ใช่ครับ
We expect more.
เพราะอะไรเพราะเราคาดหวังมากกว่านั้นครับ
We expect goals.
หนึ่งประตูที่ควรจะได้
That's why they paid money.
นั่นคือเหตุผลที่มันต้องจ่ายแพงกว่าคนไทย เราก็คาดหวัง
And come here for a holiday, and you know, they come here to do a job.
มันไม่มีใครครับที่จะมา เหมือนกับพักผ่อนอะไรคือคุณมาแล้วคุณก็ต้องทำให้ได้ดีกว่าผู้เล่นคนไทยที่นี่
And if they're not going to do the job well enough, then they just don't have a future. It's simple.
งั้นถ้าทำหน้าที่ตัวเองไม่ดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ก็ไม่มีอนาคตแค่นั้นเองครับ
We are sitting top of the league, and every game we have the same conversation: missed chances, missed chances, missed chances.
คือก็อย่างที่บอกก็ย้อนกลับมาที่ว่าเราเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแต่ว่าหลังเกมทุกครั้งเราต้องมาคุยกันเรื่องวันนี้มันพลาดโอกาสเยอะแยะเลยมันพลาดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
Yet
ได้ว่า
we're still top of the league.
แต่ว่าต่อให้เรามีปัญหาเรื่องนี้ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับเป็นจ่าฝูงอยู่
But the foreign strikers have to make a difference.
ก่อนที่บอกครับมันศูนย์หน้าต่างชาติเนี่ยมันต้องสร้างความแตกต่างได้มากกว่านี้
Victor makes a difference.
อย่างวิกเตอร์เนี่ยสร้างความแตกต่างได้8 ประตู
Darryl Roberts makes a difference.
อย่างดาริวนะครับเราก็เห็นแล้วว่าสร้างความแตกต่าง
Kenta makes a difference.
เพราะฉะนั้นเคนตาเองนะก็สร้างความแตกต่างเนี่ยคือ3คนเนี่ยคือ
We have 2 more foreign spots.
มี
They have to make a difference.
ฉะนั้นอีก2ที่ที่มันเหลืออยู่เนี่ยคุณก็ต้องสร้างความแตกต่างให้เห็นถ้าคุณ จะอยู่กับเรา
If they can't make a difference, it's quite easy. 2 more will come that can make a difference.
งั้นถ้าคุณสร้างความแตกต่างไม่ได้ง่ายๆครับก็เดี๋ยวเอา2คนใหม่เข้ามา
There's a good chance we can promote.
ถึงบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วครับที่เราจะได้เลื่อนชั้นตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือเราหมด
And I have to think about who can make a difference in the next league, in the Thai league.
งั้นตอนนี้ก็ต้องหาคนที่สามารถสร้างความแตกต่างให้ทีมได้ในปีหน้าถ้าทีมเลื่อนชั้นขึ้นไป ลีก
If you can't make a difference in Division 1, how do you expect me to keep you in the Thai League?
งั้น ถ้าแค่ในระดับดิวิชั่น 1ครับยังสร้างความแตกต่างอะไรไม่ได้แล้วขึ้นไปแล้วมันจะสร้างความแตกต่างได้ไงในลีกสูงสุด
If you're a young Thai player just developing, okay.
งั้นถ้าคุณเป็นแค่ผู้เล่นดาวรุ่งที่ต้องการพัฒนาโอเคครับไม่เป็นไร
I don't need to develop foreign players, they need to just deliver.
งั้นเขาไม่จำเป็นต้องมาพัฒนาต่างผู้เล่นต่างชาติครับคือพวกนั้นมันต้องเอาความสามารถที่มีมาใช้กับทีม
So that's the way I look at it. Is, you know, this, I'll tell, you know, they'll hear it from me straight. That's how it is.
เขาก็ต้องไปคุยกับลูกทีมตรงๆอย่างเงี้ยแหละครับ
And that's what our fans expect.
แล้วเขาก็เชื่อว่าแฟนบอลก็คาดหวังเหมือนกันอย่างที่เขาคาด
So I can promise the fans,
ก็สัญญากับแฟน
hey,
บอลได้เลยครับ
I don't have friendships with players.
คืองานก็คืองานนะครับถ้าเปรียบเทียบงานก็คืองานครับไม่มีสนิทกับใครมากหรือ น้อย
I will do exactly the best thing for this football team.
ดังนั้นเขาก็จะทำสิ่งที่ดีที่สุดครับที่เขาสามารถทำได้สำหรับทีมสโมสรแห่งนี้
And I don't care who's upset.
แล้วก็ไม่สนใจหรอกครับใครจะไม่พอใจ
It's as simple as that.
ง่ายๆครับง่ายๆแค่นั้นเองทำไม่ได้ก็ออกไปเอาคนใหม่เข้ามา
ก็ อยากจะคือวันนี้ แล้วถ้าตัวโค้ชเองก็รู้สึกแบบผิดหวังกับผลการแข่งขันเนาะแฟนๆก็เช่นกันนะครับ อยากจะพูดถึงแฟนๆหน่อยไหม
I said we disappointed. I think the same with fans as well. Do you have anything to say to all fans, supporters?
Yeah, for the first time for the fans, I'd say, I'm disappointed too.
ก็อย่างแรกก็ต้องบอกว่าตอนนี้เมื่อผิดหวังก็คือมันก็ผิดหวังกันหมดนะครับ
It's a game we should win.
มันเป็นเกมที่เราน่าจะชนะ
And we put extra pressure on ourselves now.
มันกลายว่าเราไปสร้างแรงกดดันให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
But just remember, we are still top.
แต่ก็อย่าลืมนะครับยังเป็นที่หนึ่งอยู่
We haven't lost in the league in 11 games.
เรายังไม่แพ้ในลีกมา 7-8 เกมแล้วครับ
And stay with us.
งั้นก็อยากให้สนับสนุนเราต่อ
Just stay with us, because the last time any team played better football than us was Prachuap in one half.
ก็ถ้าจะมองย้อนกลับไปว่ามีใครเล่นได้ดีกว่าเรานะครับอาจจะมีแค่ประจวบช่วงครึ่งแรกครับที่เขายิงนำเราแค่นั้นเองครับ
So we've got to stay, fans and players and staff stay together.
ก็ตอนนี้ก็อยากให้ทั้งทีมงานนะครับผู้เล่นแล้วก็แฟนบอล
And
ให้ทุกคนที่ยังอยู่สนับสนุนกันหน่อยสู้ไปด้วยกัน
fight. And one day, we're going to take 50% of our chances and beat somebody 6 or 7.
ก็อย่างที่บอกครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนโอกาสที่เรามีเป็นประตูได้เราก็เชื่อว่าประตูเมื่อไหร่มาเทมาได้
One day, somebody's going to get a big score against them.
เชื่อครับงั้นเดี๋ยว มันต้องมีวันหนึ่งครับที่เรายิงระเบิดระเบ้อถล่มทลาย
We try not to put pressure on the strikers. We don't put pressure on them.
ก็คือจริงๆเราก็ไม่ได้กดดันศูนย์หน้าว่าคุณจะต้องยิงยิงยิงอะไรอย่างเงี้ยเราดูที่งานมากกว่า
<coughs> But we can't keep saying all the same time, oh, chances, chances.
แต่ว่าอย่างที่บอกครับคือจะมาบอกว่าพลาดโอกาสพลาดโอกาสบ่อยๆมันก็คงดูไม่ดีครับ
It's not about chances, is it? It's about how many goals you score.
งั้นตอนนี้ไม่ใช่โอกาสครับตอนนี้มันกลายว่ากี่ลูกแล้วที่คุณยิงได้
So we need 2 or 3 players to be men.
ก็ตอนนี้ครับต้องการคนที่เป็นลูกผู้ชายหน่อยนะครับออกมาสู้ต่อ
Say, I'm finishing this game now.
นะใครก็ตามใครสักคนครับที่บอกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้เกมนี้
2 or 3 people to be men and rise and say, okay, we're winning now.
อ๋อแบบเหมือนกับให้มันมีพวกผู้นำหน่อยพวกนักสู้นำคนอื่นหน่อยเหมือนเกมนี้ผมจบได้ผมทำได้อะไรประมาณนั้น
That's what we need, Dan. It's a time for the season where everybody feels some pressure.
ก็แน่นอนครับคือช่วงนี้มันช่วงปลายฤดูกาลแล้วแรงกดดันมันมาทุกทีมครับทุกคนทุกทีมตอนนี้เจอเหมือนกันหมดนะครับ
We're one.
แต่เราอยู่ที่หนึ่ง
We go to Samut Songkhram next. We should leave there still being one.
ฉะนั้นเกมหน้าเราไปเยือนสมุทรสงครามเราก็ควรกลับมาจากที่นั่นด้วยผลการแข่งขันที่เรายังเป็นที่หนึ่งอยู่
That's the point now, is that we don't need to draw there, we need to win there.
ฉะนั้นก็เหมือนเป็นสัญญาณส่งมาให้แล้วครับเกมหน้าเราไม่ทำอะไรเสมอแน่นอนครับเอาชนะอย่างเดียว
And it's not an easy place, their field is terrible. <laughs>
จริงๆก็แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายเนื่องจากหนึ่งคือสภาพสนามนะครับเขาดูเกมเมื่อวานก็คือมันน่าจะเล่นลำบากอยู่เหมือน
So
กัน
we have to have a plan and a way to win that one.
แล้วก็ต้องเตรียมแผนเยอะหน่อยครับที่เอาชนะให้ได้ ใช่ไหมครับ